สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับ มาแล้วมาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วครับกำลังเอายางเขาแล้วพี่น้องครับ กำลังเอายางเขายิ่งติดเครื่องให้ลูกๆเตรียมตัวขึ้นรถพร้อมเดินทางต่อแล้วพี่น้องครับ เรียบร้อยคือเปลี่ยนกระทะหนึ่งใบครับ มัน มีรอยตำหนิก็บ่อยากใส่ครับก็ถือโอกาสเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนน็อตอีกแปดตัวครับน็อต น็อตใหญ่กว่าเดิม โอ้หมอลำทำข่าวกันครับปฐมบันเทิงศิลป์มาครับ หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ถามข่าวกัน <laughs> เอาไป เอียง อันใด มันจะออกมันหรอก <laughs> บอกลูกเช็คบิลเลย คุยกับแกเขาเลย บอกลูก ตอนหลังก็สิเบิ่งยากแน่เพราะมันเป็นน็อตสองตัวมันประกบกันครับพี่น้องครับ ต้องคันเช็คอีหลีก็คือต้องขึ้นแม่แรง โยกล้อเบิ่งเนาะมันสองล้อมันประกบกันครับ ที่ว่าล้อหน้ามันก็มันน็อตใหญ่กว่ากันแน่ครับแต่ก็จะเบิ่งง่ายครับมันใกล้ตา แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นน็อตสองตัวประกบกันต้องขึ้นแม่แรงแล้วก็โยกเบิ่ง ว่ามันหลวมมันแน่นบ่เบิ่งด้วยสายตาก็สิ สิเบิ่งยากแน่นอกจากว่ามันออกอาการ เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ลงแม่แรง เป็นไงไม่ไง
โอ้ยเราแห้ง เอฟ ซี ตัวยงตั้งแต่นุ่ม
มันบ่
แม่นครับเอฟ
โจอยู่เมืองนอกคุณเลย
ซีเอฟซี ครับ
โอ้เอาราคามิตรภาพเล็กน้อยลูกซอยกัน
ได้ครับ
ครับอันนี้ร้านยางอยู่ ซื้อร้านยางยังลูกร้านยางหยัง
แซมการยางครับบันไทย
แซ่บกันอย่าง
เดี๋ยวผมเขียนบิลให้ครับ
แซมการยางครับ ครับ
จ้ะ
เอาซอยกันมาเจอ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับ
โอ้ยจะไม่เจอแต่คนใจดีเด้อมึง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งว่าค่าเสียหายหลายปานใดครับ นี่ก็มาซอยแลนเพิ่นซื้อๆดอกมาซอยแลนกับเพิ่น นี่ก็ เอฟ ซี คือกันล่ะพ่อก็ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วพี่น้องพร้อมจะเดินทางเดี๋ยว รอให้แม่มันเคลียร์ก่อนครับกำลังเคลียร์ค่าเสียหายกันอยู่ พอหยุดกับ standby รอครับ การจราจรก็ช่วงนี้รถก็เริ่มหลายแน่แล้วพี่น้อง โอ้อันตรายครับพี่น้องครับรถเริ่มหลายรถเริ่มหลายแล้วพอดีแล้ว มั่นใจได้ใส่น็อตใหญ่ได้ใส่เปลี่ยนกระทะพี่น้องครับ เรียบร้อยไหมลูก เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ภายในบ้านงานบ่ไกลครับพี่น้องครับ
ผมก็กระทั่งผมอันรูปอันแกงผมให้ที่ลอยเลยครับ
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
กสิกรเนาะลูกเนาะ เลขที่เท่าไหร่ลูก
อ่าสองสี่เก้า
สอง สี่เก้า
สองสี่หนึ่ง
สอง
สี่ห้าสองห้า
ห้าสองห้า ใจเย็นเนาะ มันยิ่งช่วยกัน
เอาโอนโอนลูก โอนเลยแม่
ก็
รีบแล้ว
เปลี่ยนน็อตกระทะ
ครับ
บ่บ่หยังดอก
บ่บ่ต้องมาจำโอนเลยโอนเลยแม่ เสียเวลาแล้วแม่
เดี๋ยว
วัยรุ่นใจร้อนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะสิมาใจร้อนตอนนี้
วัยรุ่นใจร้อน
เดี๋ยวไปเลยก็ว่าเงินหายไปไส
ท่านท่านครับตัวนี้
โอ
ไปอีกกัน้โลเนี่ยครับ
สิบสองโลขนาด
ทุแรกลูกเอาน้ำลายบันไดเนี่ย
เจ้าบริษ ดูนะลูก
ฮะ หลายบันไดลูก
อ่า
ทั้งเบิดยอด
ทั้งเบิดทั้งเบิดหาพันครับ
ห้าพันพี่น้องครับห้าพันครับเบาๆครับ เจมาเองครับ ลูกเพิ่นเป็น เอฟ ซี นะครับเพิ่นลดให้ราคาพิเศษ
โอ้ย เราราคาพิเศษด้วยเด้อ
เอาโอเคครับผม
ราคาเราก็ให้เพิ่มอีก
ครับผม
เด็กชื่ออะไรนะลูกเนาะ
ร้านยางร้านยางโลลูก
แซมการ
แซมการยาง
เอาพี่น้องมีปัญหาเสี่ยมการยางบันไฟครับพี่น้องครับ
ยาง
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับ
ขอให้การสำเร็จด้วยลูกต่อไป
ป๋าโก้ลำเพลิน OFFlClAL คลิปนี้พี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้ครับผม
นะ
สวัสดีครับ